เจ้า Lucca สุนัขทหารนาวิกโยธินสหรัฐเพศเมียวัย สิบสอง ขวบ เคยปฏิบัติภารกิจในสมรภูมิต่างๆมามากกว่า สี่ร้อย ครั้ง ตลอดระยะเวลารับใช้ชาติมากกว่า หก ปี Lucca เป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด ได้รับการฝึกให้เชี่ยวชาญด้านการดมกลิ่น ตรวจหาอาวุธและวัตถุระเบิด ทุกภารกิจของเธอช่วยปกป้องทหารหาญในสนามรบมานับหมื่นนาย
She's incredibly smart, loyal.
แล้ว พันจ่าตรีค
I thought I knew a lot about her, but when you deploy with a dog in the combat environment and you spend seven days a week with them for seven months,
ริสโตเฟอร์ วิลลิงแฮม ทหาร นาวิกโยธินสหรัฐ ซึ่งเป็นผู้ดูแลลูก้า เคยออกรบร่วมกันทั้งในอิรักและอัฟกานิสถานมาแล้วบอกว่า เจ้า Lucca นั้นแสนรู้และ ภักดีเสมอ
You truly find out what the depth of, of the bond is between a dog and a handler.
โดยเฉพาะใน ยามที่ต้องเคียงบ่าเคียงไหล่ทุกลมหายใจในสนามรบ ทุกภารกิจที่ผ่านมาของ Lucca นั้นสมบูรณ์แบบ ไม่เคยมีใครต้องเจอกับการโจมตีด้วยระเบิด หากมีเธอทำหน้าที่ลาดตระเวน ในภารกิจสุดท้ายของ Lucca เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่เธอตรวจพบระเบิดขนาด สิบสี่ กิโลกรัม ซุกซ่อนริมถนนไปแล้วหนึ่งลูก และกำลังตรวจหาวัตถุระเบิดเพิ่มเติมในบริเวณนั้น ระเบิดลูกที่สองที่ซุกซ่อนไว้เกิดปะทุขึ้น Lucca สูญเสียขาหน้าซ้ายในเกือบจะทันที และบาดเจ็บหลายแห่งที่หน้าอก เฮลิคอปเตอร์พยาบาลลำเลียง Lucca เข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนภายในเวลา สิบ นาทีหลังจากนั้น นอกจากขาหน้าซ้ายที่แพทย์จำเป็นต้องตัดออกแล้ว อาการบาดเจ็บอื่นๆของ Lucca ก็ค่อยๆดีขึ้นในเวลาไม่นานหลังจากนั้น ทุกวันนี้สุนัขทหารวัย สิบสอง ขวบ ปลดประจำการเรียบร้อยแล้วครับ และอาศัยอยู่กับพันจ่าตรีวิลเลียมแฮม คู่ซี้เก่าที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ไม่นานมานี้ทั้งคู่มีโอกาสเดินทางไปยังกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อให้เจ้า Lucca ร่วมพิธีรับเหรียญกล้าหาญ พี ดี เอส เอ Dickin Medal ซึ่งเป็นเหรียญกล้าหาญ
Most importantly, she enjoys just being a dog, just relaxing, laying on the couch and
ขั้นสูงสุดเทียบเท่ากับเหรียญกล้าหาญวิกตอเรียครอส
going for family
ของทหารหาญผู้เสียสละในสงคราม ซึ่งเป็นสุนัขตัวที่ หกสิบเจ็ด ที่ได้รับเหรียญกล้าหาญดังกล่าว นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจากทางการ อังกฤษครับ
patrols and uh, just really enjoying it. We do our best to, to keep her spoiled in her well-deserved retirement.
พัน จ่าตรีวิลลิงแฮมบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการได้กลับมาเป็นสุนัขที่สนุกสนานได้อีกครั้งของเจ้า Lucca มันสามารถผ่อนคลาย นอนพักบนเก้าอี้ยาว เดินเล่นกับสมาชิกในครอบครัว มากกว่าที่จะต้องออกไปลาดตระเวนเสี่ยงอันตรายเช่นที่ผ่านมา พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ